ปิง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่อ๊อฟค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใหม่ล่าสุดนะคะ
ใช่ครับ
ทำมาทานค่ะทุกคน
ใช่ครับต้องมาทำกันแล้วก็มาทานกันโควิดแบบนี้นะฮะบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะแอมเวลาก็ต้องรีบขายต้องรีบปิดร้าน
รายการ ค่ะ
ก็ต้องมาซื้อไปกลับไปทานที่บ้านบ้างนั่งทานที่ร้านก็ลำบากช่วงนี้
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแม่ค้านะคะหรือใครที่กำลังยากลำบากในช่วงวิกฤตโควิด
อืม
-19 ตอนนี้ เราจะไปช่วยเขากัน
ใช่ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ถนนข้าวสารนะครับเราจะเห็นว่าการค้าการขายในช่วงที่ไม่มีโควิดอ่ะคึกคักมาก
ใช่เพราะคนจะเดินเยอะตลอดทุกเวลา
นักท่องเที่ยวก็มาพักน้องแอมปัจจุบันนักท่องเที่ยวนี่เงียบเลย
ค่ะ
คนจะออกมากินก็น้อยมาก
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศตอนนี้ที่ถนนข้าวสารเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวไปฉีดสเปรย์ก่อนนิดนึงไปแล้วไปเลย
ไปเลย สเปนาถานะคะทุกคน ร้านไหนคะพี่อ๊อฟ
ถึงแล้วฮะเดี๋ยววันนี้จะพา
เดี๋ยวเรา
มาลองดูร้านนี้กันก่อนนะเป็นร้านที่ถือว่าเก่าแก่
ค่ะ
ย่านบางลำพูเหมือนกันน้องแอมช่วงเย็นๆถึงช่วงค่ำธรรมดาขายถึงดึก ก็จะมีร้านกระเพาะปลาร้านหนึ่ง ซึ่งธรรมดาจะขายดีคือเขาต้องทำหนึ่งเต็มหม้อแต่ปัจจุบันทำขนาดไหน
เดี๋ยวเราลองไปคุยกับเขากันเนาะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพ่อโจ้นะคะเจ้าของร้านกระเพาะปลาบางลำพู
ครับ
นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะทำกระเพาะปลาเนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
ขายมา22ปีแล้วครับ
22 ปีพี่อ๊อฟที่มาของการมาทำร้านกระเพาะปลาเนี่ยมาจากไหนคะพี่
ก็เดิมคุณพ่อจะขายอยู่ที่สีลมแล้วประมาณปี 40 ผมออกจากงานผมก็เลยมาเรียนทำกระเพาะปลาแล้วก็มาขายที่นี่
แปลว่า 22 ปีเนี่ยจะต้องมีสูตรเด็ดแหละเอาง่ายๆ
อืม
ความอร่อยนี้ต้องไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะ
ใช่ครับมีความพิเศษยังไงบ้างครับกระเพาะปลาของเราครับ
ก็คือของผมเนี่ย ราคาจะไม่แพงมาก
ค่ะ
คุณภาพกลางๆตัวกระเพาะปลาที่ใช้ไม่ได้ใช้ตัวแพงจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ใช้ตัวถูกจนเกินไปผมใช้ทั้งถูกทั้งแพงมาผสมกันเพื่อลงกับราคานี้ได้
ครับ ครับผม
โดยคุณภาพกระเพาะปลาผมก็จะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยผมจะไม่หั่นชิ้นเล็กๆขายรักษาคุณภาพนิดนึง
ครับ ครับผมอันนี้ธรรมดา40ก็ทานได้แล้ว
โอ้ยถูกมาก
40คือทานที่นี่ใส่ถุงคือ50กับ 60 ทุกคนก็คงจะลำบากอ่ะ
50กับ 60 ครับ
เราก็ยังคง40 บาทอยู่
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดขึ้นราคายังคงขายราคาเดิม
ครับผม
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าพอเกิดเหตุการณ์โควิดเนาะตั้งแต่ละลอกครั้งแรกเป็นยังไงบ้างจากปกติเราขายขนาดไหนแล้วปัจจุบันนี้ขายได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เงียบลง 150% เดิมผมขายอย่างเงี้ยหม้อหน้า2หม้อ
โห
ปัจจุบันเหลือเกินครึ่งมานิดนึง
ตอนนี้ก็คือปัจจุบันเป็นหม้อนี้แทน
ก็คือถ่ายจากอันนี้ขึ้นมาเป็น refill ณเวลานี้ของปีที่แล้วของช่วงที่ยังไม่มีโควิดเนี่ย
ครับ
ทุกร้านที่กล้องถ่ายไปเนี่ยร้านโจ๊กฝั่งนู้นคนก็จะเต็ม
อ่า
ฝั่งสเวนเซ่นก็จะเต็มร้านนมนี่คนก็จะเต็มถนนเนี่ยคนจะเต็มไปหมด
อ่า รถก็แน่นโอ้โหรถก็จะจอดก็แน่น
รถก็จะจอดก็รถเมล์คนก็จะไปเปลี่ยนรถเพื่อรอรถถ่ายรถอะไรเงี้ย
ลำบาก ครับ
แต่พอมาตอนเนี้ยกลายเป็นถนนเนี่ยอย่างที่คุณเห็นเนี่ยเงียบ
อ่า
โล่ง
อ่า
เพราะคนก็ไม่กล้าจะออกมา
คือพอรายได้เราลดลงพ่อโจ้เองต้องปรับยังไงบ้างครับ
จากที่ลูกค้ามาซื้อเราต้องหลายปีเราก็ ขาหน้าสาที่ไปส่งลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำโทรมาเงี้ย4ถุง 5ถุงผมก็จะไปส่งก็จะพ่วงพวกอาหารข้างๆไปบางครั้งก็ฝากผมไปผมก็จะไปส่งให้แต่ของผมขอแค่5ถุงผมขึ้นไปผมไปส่งให้
ครับผม อืม อืม
ไม่ไกลจนเกินไปนะกิโล 2กิโลรอบจากตรงนี้ผมไปส่งให้หมด
อ่า อันนี้คือเรามองเล็งเห็นยังไงบ้างครับคือเราต้องช่วยกันทั้งหมดหรือยังไงบ้างที่พ่อโจ้มองครับ
ก็คือมาตอนนี้ทุกคนก็คงจะลำบากเหมือนกันหมดอ่ะ
อืม
ถ้ามีลูกค้าบางคนอ่ะมาก็อยากจะกินหลายๆอย่าง
ครับ
ก็คงจะไม่อยากกินของผมอย่างเดียวมันก็ช่วยกันเราก็ไปส่ง
เวลาลูกค้า มาเยอะๆเราก็ดีด้วยกันใช่ไหมเวลาวิกฤตเราก็ต้องช่วยกัน
ใช่ ใช่อย่างน้อยพวกผมเนี่ยออกมาขาย
ครับ
ทุกเจ้าเหมือนกันคิดเหมือนกันทุกคนเลย
ออกมาก่อน
ออกมาขายก็ยังไงก็ได้กินเหลือไม่เหลือไม่รู้แต่ยังไงได้กินท้องอิ่มแน่นอน
ครับ เออเพราะที่เราขายเราก็กินได้เนาะใช่ไหมเราก็อิ่ม
เราก็กินของเรา ครับผม
อืมนี่ฮะต้องทำนะต้องลงมือทำ
ต้องทำครับอย่าไปยอม
ใช่ ที่สำคัญห้ามลดคุณภาพเด็ดขาด
เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตพ่อโจ้นิดนึงเพราะว่าหลวงพ่อลงกฎ ท่านอยากให้ไปช่วยร้านค้าต่างๆที่อาจจะเจอวิกฤตโควิดในช่วงที่ผ่านมาหลายๆรอบหลายๆรอบเนี่ยนำส่งต่อนำอาหารเหล่านี้ไปช่วยเจ้าที่
ครับผม ครับ
บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
วันนี้เราขอสักกี่ถุงดีครับน้องแอม
ขอสัก100ถุงไปเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับอย่างเมตตาหลวงพ่อลงกฎนะครับ
ครับผม
ค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะนะคะ
ก็ได้แบ่งปันกัน ครับผมก็ขอฝากถึงโครงการของหลวงพ่อท่านด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นโครงการดีๆทุกคนก็ช่วยกันได้นะครับผมขอฝากร้านกระเพาะปลาบางลำพูด้วยนะครับมีเพจร้านกระเพาะปลาบางลำพู
ครับผม
พิมพ์คำว่าร้านกระเพาะปลาบางลำพูใน Facebook ได้เลยครับผม
ขึ้นแน่นอนไปกดติดตามไปกดถูกใจกันได้นะพ่อเนาะ
ครับผมครับครับผมขอบคุณครับ
อ่ามีเบอร์อยู่ที่นี่นะฮะ
ครับผม
ทุกคนค่ะก็คือตอนนี้เรากำลังรอกระเพาะปลา100ถุงแต่หิวแล้วหิวแล้วแล้วประเด็นก็คือตรงเนี้ยของกินเยอะมาก
ครับผม ใช่ครับ เออ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแอมขอตังค์พี่ออฟมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งกินกันดีกว่า
งบ วันนี้งบส่วนตัว
ใช่
ครับผม
ให้หมดนี่เลยไหมคะพี่ออฟ
แล้วแต่พี่แอมเลยฮะ
ไปกันเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าแถวนี้มีอะไรกินกันบ้างไปเลยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด ต้องกินร้อนๆอร่อยมาก ค่ะชุดละ100ได้ตั้งหลายไม้เห็นไหม ซื้อเฉพาะพากินแล้วก็กินอีกหลายๆอย่างได้เนาะ ห่อหมกย่างข้าวหมูย่างนะคะนี่กำลังย่างเลย ชุดเท่าไหร่คะพี่อันนี้ชุดเท่าไหร่
50 บาทค่ะห่อหมกห่อละ
ชุดละ 50เองเหรอ
จ้าห่อหมกห่อละ30
ห่อหมกมีห่อหมกอะไรบ้างคะ
มีกุ้งปูปลารวมมิตรไข่แมงดา
เมื่อกี้กินหมูสเต๊ะ1ชุดแล้วเราก็มากินห่อหมกอีก1อัน สั่งน้ำแดงโซดา สดชื่น ครบแล้วนะคะ100ถุงกระเพาะปลานะคะเร่งแพ็คกันอย่างขมักเขม้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปก่อน3 ทุ่มเนาะเพื่อแพทย์และพยาบาลนะคะก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดส่งกันค่ะ โอเคตอนนี้เราอยู่บนรถกันแล้วนะคะเรากำลังจะไปที่ไหนคะพี่อ๊อฟ
ครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับอีกประมาณ15นาทีถึง7โลกว่า
เราต้องไปก่อน3 ทุ่มเพราะว่าถึงรอบที่เขาแบบพักพอดีถ้าเป็นแอมก็คงดีใจเนาะแบบพี่ๆพยาบาลกับหมอก็คงดีใจมันเป็นแบบของร้อนๆนะพี่อ๊อฟ
ครับผม
ค่ะดีทีมงาน
ร้อนมาก เราก็มีหอหมกมาด้วยอะไรด้วย
ข้างหลัง ใช่ไปงั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ไป กระเพาะปลา100ถุงนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะอาคาร80 พรรษาตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่เจ้าหน้าที่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับครับ
เดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าตอนนี้หมายถึงว่าช่วงดึกนี้คือมีความต้องการรับประทานอาหารอยู่
ครับ ครับ อ๋อ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวรเช้าบ่ายดึกอยู่แล้วนะครับจะเป็นเวร8 ชั่วโมงซึ่งก็จะมีเจ้าที่พยาบาลเจ้าที่ด่านหน้าแล้วก็เจ้าที่ด่านหลังด่านหน้าก็ได้แต่พวกรปภเวรเปรการเงินห้องยาห้องฉุกเฉินส่วนเจ้าที่ด่านหลังก็จะเป็นตึกผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้แต่ผู้ป่วยที่เป็นรับผู้ป่วยโควิดนะครับแล้วก็จะมีโรงพยาบาลสนามนะครับ
ใช่ครับ
เราก็จะนำอาหารพวกนี้ที่ได้มาจากของน้องๆที่เอามาบริจาคแจกก็จะแจกจ่ายให้กับทางเจ้าหน้าที่ทางตึกครับในนามของตัวแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ผมเป็นนายทหารเวรปัจจุบันก็ขอขอบคุณมากนะครับที่น้องๆมีน้ำใจมีจิตเมตตาที่ให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสู้ๆนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับผมมากครับขอบคุณมากครับผมครับ
แล้ววันนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับกระเพาะปลา100ชุดมาถึงมือบุคลากรทางการแพทย์แล้วนะครับน้องแอมครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นทำทานต่อทานไปอุดหนุนกระเพาะปลามาแล้วแล้วก็เอามาช่วยกับบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงโควิดอีกนะคะ
ใช่ครับใครสนใจนะครับอยากจะร่วมแชร์พื้นที่หรือว่าร้านไหนที่อยากให้พวกเราไปช่วยนะครับก็ส่งมาได้นะครับใต้คลิปนี้ก็ได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางFacebook ด้วยนะครับทั้งทางเพจงมงายสไตล์หมอบีแล้วก็
Facebook
YouTube ghostambassador เนี่ยนะครับหรือว่าFacebook Volunteer Thailand ครับน้องแอมที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะฮะ
ใช่แล้ว โอเคนะคะแล้วก็อยากให้เราไปช่วยที่ไหน
ครับ
มีร้านไหนเด็ดแนะนำที่แบบอร่อยมากๆแต่ตอนนี้กำลังแบบเดือดร้อนในสถานการณ์โควิดก็แจ้งเรามาได้เลย
ใช่ครับอย่าลืมนะครับกดดอกจัน494
นะคะ
333ทำบุญกับหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุกันด้วยครั้งละ15 บาทนะครับ
ค่ะแล้วก็ฝากรายการนี้ด้วยนะคะรายการทำมาทานนะคะก็คือเราจะไปให้ทานที่ไหนหรือเราจะไปทานอะไรที่ไหนนะคะยังไงก็ฝากติดตามรายการนี้ไว้ด้วยนะคะ
ครับผมลาไปก่อน
วันนี้พวกเราสองคนและทีมงานขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับ
เย้